ครับท่านผู้ชมครับคลิปต่อไปนะครับที่ทางช่องเราจะนำเสนอนะครับก็จะเป็นคลิป เกี่ยวกับคอลเลกชันของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมก็เดี๋ยวจะมีพิมพ์อะไรหรือว่ามีเนื้ออะไรนั้นน่ะก็เดี๋ยวติดตามกับคุณอาต่อไปนะครับผม
สวัสดีครับ ท่านผู้ชม YouTube ช่องตำนานพระดังทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาชม ตามที่คุณวิทยวัฒน์ได้เรียนไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับ ว่าจะมี พระของหลวงปู่ศุขหลายๆพิมพ์ของท่านนะครับ ในคอลเลคชันของผมที่จะ นำเสนอ เป็นวิทยาทาน ซึ่งจะมีทั้ง ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าและของท่านกรมหลวงชุมพรซึ่งเป็น ท่านได้สร้างพระด้วยกันนะครับ ไว้ให้เราได้บูชากันเดี๋ยวติดตามชมครับ นี่ครับเป็น ในคอลเลคชันหลวงปู่ศุขนะครับผมจะเริ่ม องค์แรกเนี่ยเป็น พิมพ์ ประภามณฑลนะครับของหลวงปู่ศุขท่านนะครับองค์นี้เนี่ย เป็นเนื้อพิเศษหน่อยคือเนื้อเมฆสิทธิ์
อืมครับ
ครับ
ก็เป็นเนื้อเดียวกับของหลวงพ่อทับ
ต่อเนื่อง ครับใช่ครับ
วัดอนงที่เราเคย
ใช่ครับอันนี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับคือ
ทำคลิปมา
พระของท่านเนี่ยมี หลวงปู่ศุขเนี่ยท่านมีหลายเนื้อนะครับ
ครับ
มีเนื้อเมฆสิทธิ์มีเนื้อสำริดสำริดเงิน มีเนื้อผงมีเนื้อตะกั่วมีมีหลาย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 เนื้อของท่านนะครับ
อืม ทั่วไปก็เป็นเป็นตะกั่วนะฮะที่เราจะเห็นเยอะ
ใช่ครับ ทั่วๆไปที่จะพบเจอกันเนี่ยเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้พิเศษหน่อยก็เป็นพิมพ์ประภามณฑลแต่เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ผมให้ดูเดี๋ยวให้ดูด้าน
ก็อย่างอย่างที่พี่เคยบอกไปว่าท่านก็ร่วมสมัยกับ หลวงพ่อทับ
ใช่ครับ
วัดอนง
ครับ
นะครับ
คือท่าน ตอนไปที่ไปช่วยงานปลุกเสกที่สมเด็จสังฆราชแพรหลวงปู่ศุขท่านก็ไปด้วยหลวงพ่อทับท่านก็ไปด้วยนะครับ
ครับ
ครับ นี่ครับด้านข้างก็จะมีรอย ตัดเรียบนะครับแล้วก็มีรอยตะไบ นะครับเห็น นะครับ ด้านบน เนี่ยครับ เป็นพิมพ์ถ้าพิมพ์หล่อของท่านเนี่ยจะเป็นเนื้อพิมพ์หน้ากับพิมพ์หลังประกบกันนะครับ
อืม
ก็จะเห็นเป็นรอยตรงกลางเนี่ยจะเห็น รอย ที่ประกบนะครับ นี่ครับ เป็นรอยตัดแล้วก็แต่งด้วยตะไบนะครับ ด้านล่างก็จะเนี่ยครับ จะเห็นรอยที่ท่าน ท่านประกบ นะครับ ด้านหลังผมให้ดูด้านหลัง
อ๋ออันนี้มีมีแม่พิมพ์หน้าหลัง
ครับ
ใช่ไหมครับพิมพ์
พิมพ์สองเป็นพิมพ์หน้ากับพิมพ์หลัง
พิมพ์หลังประกบ
นะครับ ประกบกัน ผมจะขยายให้ดูนะครับ นะครับ
แต่ถ้าเป็น เนื้อตะกั่วยุค ต้นๆที่ท่านเทที่วัดหรืออะไรก็ก็เป็น หยอดแบบพิมพ์หน้าเดียว
หน้าประกบครับหน้าเดียวก็มีครับแต่แต่แต่ส่วนใหญ่นี่จะเป็นพิมพ์ประกบนะครับ
ก็มีใช่ไหม หน้าเดียวก็มี ครับ ครับ
เนี่ยครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นริ้วรอย พอขยายมาเสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นนะครับว่าเนี่ยเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์
ใช่ครับ
นะครับเป็นสีอมเขียวนะครับเหลืองอมเขียว นะครับผมให้ดูด้านหน้าอีกทีหนึ่ง นะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวให้ชมองค์ต่อไปนะครับ อีกองค์หนึ่งนี่ก็เป็น เนื้อเมฆสิทธิ์เช่นกันนะครับ ก็จะออกเป็นเหลืองอมเขียวนะครับ
อันนี้เรียกเรียกพิมพ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้ พิมพ์ที่ก็เรียกพิมพ์พระพุทธชินราช
อ๋อ
นะครับ
ไม่ค่อยได้พบ
พิมพ์นี้หายากหายากครับหายากหน่อย
ไม่ค่อยได้เห็นครับครับ
นะครับพิมพ์นี้หายาก ครับอันนี้อยู่ในคอลเลกชันที่ผมเก็บไว้นานแล้วนะครับ ก็จะเอานี้สวยด้วย นะครับ
หนา
รอยหล่อนะครับจะมีรอยตะไบ
ครับ
เห็นรอยตะไบนะครับ นี่ครับตัดแล้วก็มีแต่งด้วยตะไบ ตะไบเรียบนะครับ นี่ครับ รอยมีรอยตะไบ ด้านล่างก็มี รอยตะไบเช่นกันนะครับ ผมให้ดูด้านหลัง
ตรงนี้มีจานไหมครับ
ครับ
มีรอยจาน
ครับเดี๋ยวให้ดูจะจะจะชัดจะ
อ๋อ
เอียงเอียงให้ดูนิดจะเห็นรอยจานของท่าน
ครับ
นี่นะครับ
ครับ
อ่าเห็นนะครับ
ยันยันยันตัวพุทธตัวพุทธ
เห็นรอยจานครับตัวพุทธของท่านที่จานนะครับ
ครับ
มีจาน ด้านหลัง พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่หายากหน่อยได้ชมกันน้อยหน่อยนะครับผมขยายให้ดู เรียบร้อยมาก หล่อได้สวยงามนี่ครับพอขยายขึ้นมาเสร็จเนี่ยจะเห็น
อันนี้ประณีตครับ ครับ
ว่ามีเนื้อท่านสีเขียว
อืมครับครับ
นะครับอมเขียวนะครับ จะเห็นง่ายๆให้ดูชมด้านหลัง นี่ครับ ด้านหลังนี่ครับเห็นประกายสีเขียวเห็นไหมครับ คือเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยก็จะ เห็นรอยจานเห็นไหมครับ มีรอยจาน ท่าน โอเค
ส่วนใหญ่ของท่านจะจานเป็นตัวตัวพุทธนะฮะ
ครับ
ตัวพุทธ
มีมีหลายรอยจานนะครับแต่ที่ที่เห็นก็มีรอยพุทธเนี่ย
มีหลายหลายรอย อืม
ที่ดูง่ายหน่อยเอามาเป็นของท่านนะครับ
ครับ
เนี่ยครับผมจะเอียงให้ดูแล้วจะเห็น ท่านจะจานแผ่วๆนะครับไม่ได้หนักลงไปใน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 เนื้อพระมากนะครับ
อืม ครับ เหล็กจานก็เส้นเล็ก
ครับเส้นเล็กๆแผ่วๆโอเค องค์ที่สอง ให้ดูองค์ที่สาม อันนี้ ประภามณฑล
ๆครับครับ
แต่เป็นเนื้อสำริดเงิน
อืม
นะครับเดี๋ยวผมให้ สำริดเงิน ประภามณฑลเนื้อสำริดเงิน เป็นเนื้อที่หาชมได้ยากเหมือนกันนะครับซึ่งธรรมดาจะพบในเนื้อตะกั่ว
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งใน คอลเลกชันนี้เดี๋ยวผมจะให้ชมเนื้อตะกั่วอีกหลายองค์อันนี้เอาเนื้อพิเศษมาให้ชมกันก่อนนะครับ
อืม ท่านสร้างหลายหลายพิมพ์มากนะฮะ
ครับหลายพิมพ์ครับ
หลายหลายพิมพ์มากแปลกๆหลายวัด
และหลายวัดด้วยครับ หลายวัดด้วยเนี่ยครับเห็นรอยประกบเห็นไหมครับ เนี่ยครับ จะเป็นเนี่ยอีกประกบหนึ่งไหมครับนี่รอย ตัดออกมาเสร็จยังเห็นรอยข้างหลังที่นั่นนะครับ นี่ครับ
องค์นี้จะบางหน่อย
บางครับนี่แต่ง ประกบด้านหลังไปแล้วก็มาแต่งตรงตะไบนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ มีรอยตะไบให้เห็น ด้านล่างแม้จับยาก
องค์เล็ก
นี่ครับด้านล่างเห็นรอยตะไบชัดเจน นะครับแต่งด้วยตะไบหยาบ
ครับครับ
ๆให้ดูด้านหลัง นี่ครับ เราจะเห็นว่า ทางลาดมีทางลาดนิดหน่อยตามขอบนะครับเพราะว่า เวลาที่ แต่งเนี่ยก็จะมี
อืม
แต่งขอบตรงนี้เป็นลาดลาดเพราะว่า
ใช่ครับใช่
ลาดประกบกันนะครับ อันนี้ก็จะมีรอยจานหนึ่งกัน เห็นไหมครับจานบางๆนะครับ
วัดวัดระฆังหลังค้อนก็หลายองค์นะที่ที่แต่งคล้ายๆอย่างนี้
ใช่ครับ
แต่งสอบสอบสอบเข้าไป
คือ การหล่อในใช้วิธีการเดียวกัน
เย็นใช่
นะครับการหล่อสมัยนั้นใช้วิธีการนี้นะครับ
ยุคสมัยก็ใกล้เคียงกันนะฮะ
ประกบ ครับประกบหน้าประกบหลัง
หลวงปู่ศุขกับกับหลังค้อน
ถูกต้องครับปี วัดระฆังหลังค้อนที่ให้ชมไปเนี่ยปีสองสี่ห้าเก้านะครับ
ครับ
อันนี้ก็อยู่ในรุ่นเดียวกันนะครับ
อืม
ประมาณรุ่นเดียวกันพศสองสี่ห้ากว่าถึงหกกว่านะครับ
อืม
เนี่ยครับ
เพราะที่ที่เราเคยออกไประฆังหลังค้อน หลายองค์ที่จานเป็นจานของหลวงปู่ศุข
ถูก
นะครับ
ใช่ครับมีทั้งจานเปียกและจานจานสดนะครับ
ท่าน ใช่ใช่ครับ
นี่ครับเนี่ยครับจะมีรอยจานเห็นเห็นนะครับ เห็นรอยจานของท่าน เนี่ยครับท่านจะจานบางๆเบาๆนะครับ จะเห็นรอยจาน นี่ครับ รอยจานของท่าน โอเคอันนี้เป็นเนื้อ สำริดเงินนะครับ ต่อไปเป็นอีกองค์หนึ่ง พิมพ์นี้ก็หายาก เป็นสำริดเงินเช่นกันนะครับ
สำริดเงินเหมือนกัน
เป็น ประภามณฑลแต่บัว ห้าเม็ด
อืม
นะครับอันนี้พิมพ์นี้หายากมากหาดูได้ยากมาก นะครับ เป็นเนื้อสำริดเงิน ผมให้ดู ด้านข้าง นี่ครับ รอยตะไบเห็นไหมครับที่แต่งรอยตะไบ นี่ครับรอยประกบเห็นใช่ไหมครับ ประกบหน้ากับประกบหลังเนี่ยครับรอย ยังเห็นอยู่
ครับ
นะครับ
ครับ พิมพ์นี้ที่สร้างเป็นเนื้อตะกั่วธรรมดาอะไรนี่มีไหมฮะ
ยังผมไม่เจอเลย
ผมก็ ผมไม่แน่ใจ
ผมไม่เจอเลยครับพิมพ์นี้หายากจริงๆนะครับ
อ๋อ ครับ
เนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นรอยที่เขาตะไบ แต่ง เนี่ยครับจะเห็นคล้ายๆพิมพ์หน้าเนี่ยเขาจะมีรอยตรง พิมพ์หน้าอยู่แล้วพิมพ์หลังเนี่ยมีตะไบไหมครับ องค์นี้เป็นหลังยันนูน
อืมยันในตัว
ครับ ยันนูน เดี๋ยวผมจะขยายให้ดู ดูเนื้ออีกทีหนึ่ง นี่ครับ อยู่ในกรอบกระจกสี่เหลี่ยม ฐานเนี่ยข้างล่างเป็นเป็นเหมือนกับฐานเป็นเป็นเป็นแท่นนะครับ
อืมครับ
แล้วก็บัวเนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเม็ด นะครับ อยู่บนในในช่องของฐานนะครับ นั่งขัดสมาธิเพชร นะครับแล้วก็ประภามณฑล ซึ่งพิมพ์เนี้ย คล้ายๆกับพิมพ์ประภามณฑลแต่ไม่มีรัศมีข้างๆนะครับ
ครับ
ประภามณฑลนี่ก็จะเป็นพิมพ์เอกลักษณ์ของท่านนะครับ
อ่าใช่ครับเป็นเอกลักษณ์
ครับ ครับ หายากครับพิมพ์นี้หายาก
ที่ที่ที่นิยมสุดถ้าประภามณฑลข้างรัศมี
ครับ
นะครับ
ครับ เห็นโดยทั่วไปเลยนะครับอันนั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกองค์หนึ่งองค์นี้พอดีเลี่ยมเลี่ยม เลี่ยม แกะไม่ได้นะครับคือ
อืม
เป็น แกะออกจากตลับไม่ได้เป็นสำริดเงิน
สำริด
นะครับ เป็นสำริดเงิน เป็นพิมพ์ประภามณฑล นะครับ ตั้งขัดสมาธิเพชรบัวก็แบบปกติที่เราเคยเห็นกันนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้พอดีเลี่ยมเลี่ยมตายกันน้ำเอาไว้นะครับ ไปดู โอเค ก็เป็นพิมพ์ที่เรา เห็นกันทั่วๆไปนะครับ อันนี้เลี่ยม กันน้ำ เป็นตลับครับแกะได้ แต่ แต่ อยู่ในพลาสติกอีกทีหนึ่ง
กันน้ำ
ครับกันน้ำ ครับนี่ครับด้านหลัง ก็จะเห็นรอยจาน นิดหน่อย
มีจานใช่ไหมครับ
ครับมีตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ มีรอยจานอยู่ตรงนี้พอดีแสง จะกระทบ นี่ครับเห็นรอยจาน
อืม ครับครับ
นะครับ เป็นเนื้อเนื้อเนื้อพิเศษของท่านนะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับไม่ใช่เนื้อตะกั่ว เดี๋ยวให้ชมอีกองค์หนึ่งอันนี้ก็ เป็นพิมพ์ที่ ทั่วๆไปให้เรารู้จัก
พิมพ์มาตรฐานแต่เนื้อ
แต่เนื้อผง
เนื้อเนื้อเนื้อ
อันนี้เป็นเนื้อผงครับแล้วก็ทาลักนะครับ
เนื้อพิเศษ ครับ
พิมพ์ ประภามณฑลนะครับ ข้างรัศมี
อืม
นะครับแต่เนื้ออันนี้เป็นเนื้อผง
ครับ
แล้วก็ทาลัก นี่ครับ ด้านข้างก็เป็นรอยที่ที่ตัดเรียบๆออกไปนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับว่าประกบสองชั้นเนี่ย เห็นรอยประกบไหมครับ
อืมครับ
ประกบหน้าประกบหลังนะครับ พิมพ์ของท่านจะเป็นพิมพ์อย่างนี้นะครับใช้ใช้ ใช้ด้านหน้าด้านหลังพิมพ์สองพิมพ์ประกบกันนะครับ ให้ดูด้านหลังเนี่ยครับ เนี่ยครับเป็น เนื้อผงข้างในเนี่ยจะเป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านผสมผงของท่านนะครับ
ครับ
แล้วก็ทาลัก ทั้งองค์ในทาลักนะครับ ขยายดูนิด
ผงก็คลุกรัก ผงคลุกรักก่อนใช่ไหมฮะแล้ว
ผมผมคลุกรักใช่ครับ
แล้วลงรักอีกที
แล้วก็ถาหารัก นี่พิมพ์ได้เต็มสวยมากนะครับเนี่ยมีเห็น ประภามณฑลแล้วก็มีข้างรัศมีเห็นเห็นเลยนะครับ เนี่ยครับ
ครับ
พิมพ์อันนี้พิมพ์ทั่วๆไปที่เรารู้จักกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียงทั้งหมดห้าองค์ให้ชมครับ ตอนนี้ผมจะเรียงทั้งห้าองค์ให้ชม นะครับขนาดซึ่งแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ คือ เนี่ยครับเราจะเห็น เนื้อ เมฆสิทธิ์ สององค์นะครับ เนื้อสำริดเงินซึ่งในสภาพที่เราเข้ามาเรียงให้ชมเนี่ย จะเห็นว่าเป็นสีต่างกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะว่า ในการใช้กับพระที่ที่รักษาเก็บไว้อย่างดีเนี่ยจะสีเนี่ย
อืม
ถ้าเผื่อมาเข้าแสงแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะผมจะขยับขยายให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับจะใกล้เคียงกัน นี่ครับสำริดเงินสำริดเงินและอันนี้เนื้อผงนะครับผมจะขยาย ให้ชม เนี่ยครับเนื้อท่านเนี่ยพอขยายขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยจะ เห็นเป็นออกสีเขียวนะครับ มีเนื้อสีเขียว นี่สำริดเงินนะครับที่ผ่านการใช้กับอันนี้ไม่ได้ผ่านการใช้เลย นะครับ อันนี้เป็นเนื้อผง เดี๋ยวผมจะให้ชมด้านหลังอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ว่า เนื้อเนี่ยดูด้านหลังแล้วเนี่ยจะใกล้เคียงกันไหมหรือไม่ใกล้เคียงกันยังไงนะครับ เนื้อ นี่ครับด้านหลัง ของห้าองค์ที่ผมได้โชว์ ให้ดูด้านหน้าไปแล้วนะครับ คือ เรียงมาจากทางซ้ายนี่ก็คือเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับสององค์นี้เมฆสิทธิ์นะครับผมจะเอียงให้รับแสง นะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์อันนี้มีจาน อันนี้มีจานอันนี้หลัง อันนี้เนื้อสำริดเงิน คู่นี้นะครับ อันนี้หลัง ยันนูน อันนี้เป็นเนื้อผง นะครับทั้งห้าองค์ โอเค เดี๋ยวจะให้ชมคลิปต่อๆไปของ พิมพ์ต่างๆของ หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าท่านนะครับซึ่งเริ่มออกหลายๆวัดนะครับ แต่ผมจะ ไม่แจ้งว่าอันนี้ออกจากวัดไหนจนวัดไหนนะครับผมจะให้ชมว่าเป็นพระของหลวงปู่ศุข
ครับ
วัดปากคลองมะขามเฒ่าท่านนะครับ
ยังเหลืออีก
ครับ ครับ
หลายหลายอย่างให้ชม
มีหลายอย่างมีหลายองค์ครับ
หลายองค์ครับ
ที่ให้ชมครับโอเคไว้พบกันคลิปต่อไปครับ